หม้อบักใหญ่พี่น้องบัดนี้ เอ้ย กลิ่นหอมบักคักเลย น้ำยาป่าจ้า น้ำยาป่าใส่ตีนไก่ แล้วก็ลูกชิ้นปลากรายจ้า ผักกับบุฟเฟต์เลยพี่น้องมื้อนี้ ผักกับหลายอย่างจ้ะ ใหม่ใหม่คือหล่นหลายแท้
เอาไปยังพ่อใหญ่ บายบายมากินข้าวปุ้นเด้อกำลังให้ข้าวปุ้นอยู่ ไปใส่อีกบ่เดี๋ยวนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมพี่น้องป้องปลายสุผู้ทุกคนเด้อครับ มื้อนี้บ่ทันได้ออกไปหาอยู่หากินอยู่ครับพี่น้องเคลียร์ข้าวก่อน มาแตะยามเบ็ดสวยครับมื้อเช้านี้ มื้อนี้แม่น้ำขิงว่าสิเฮ็ดน้ำยาขนมจีนสู่กินครับ โอ้ยเป็นหวัดจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเคลียร์ข้าวไว้จักหน่อยก่อนครับเอาข้าวออกตากสวยมื้อเช้านี่ มันค่อนค่อยเสมอกันอยู่ดอก ข้างล่างยังเปียกอยู่ มื้ออื่นก็สิบ่เย็บได้แล้วบ่ โอ้ข้าวก็ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้อง ผู้ใดว่าเฮ็ดข้าวหลุบบ่แม่นเด้อนี่ข้าวปลูกกระสอบเดียวได้ตั้งหลายถุงมึงเนี่ยนี่กองเอเล่อยู่ ใส่ข้าวปลูกถุงเดียว เดี๋ยวมันเสมอก่อนครับ เดี๋ยวจักหน่อยสิพาไปเบิ่งแม่น้ำขิงเฮ็ดไอ้น้ำยาข้าวปุ้นครับผมเพิ่นเฮ็ดอันลูกชิ้นปลากายไว้นั่นล่ะ เพิ่นเลยว่าสิเฮ็ดข้าวปุ้นสู่กินมื้อนี้ เดี๋ยวเคลียร์ข้าวไว้จักหน่อยก่อนเด้อครับ เคลียร์ข้าวไว้แล้วครับบัดเรียบร้อยแล้ว พาไปเบิ่งแม่น้ำขิงเฮ็ดอัน น้ำยาขนมจีน น้ำยาข้าวปุ้นเฮานี่ล่ะ โอ้อันนี้โอ้มันสุกจักหน่วยแล้วบ่เนี่ย โอ้หน่วยนี้พอกินเลย นี่กล้วยหอมทองครับ ปลูกไว้หลังบ้านแล้วครับ สุกคาเคียเลย กินทีละหน่วยทีละหน่วยครับบ่บ่ม เตรียมเครื่องแล้วหรอบ่โอ้
ที่แล้วละอ้าย
โอ้ปลานิลบ่เฮ็ด
เป็นนิ่มมัน
โอ้เป็นหวัดเด้ อันนี้เอาปลาตำเฮ็ดบ่
ต้มซะก่อนอ้ายนี่ อ่ะใส่สวัสดีพี่น้องนะ สวัสดีจ้าแม่น้ำขิงจ้า มื้อนี้สิมาเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นสู่กินจ้าพี่น้อง เดี๋ยวอั่น หม้อเดือดแล้วล่ะเดี๋ยวสิต้มปลาให้มันเปื่อยๆก่อนเด้อจ้า
อันนี้เครื่องมีหยังแหน่นี่
เครื่องอันนี้เอาไปต้มซะก่อนจั่งเอาขามาตำเดี๋ยวมี
อืม
พริกแห้งจ้าพริกแห้ง อืม กระชายแล้วก็กระเทียม หัวหอมแดงแล้วก็ข่าจ้ะ แล้วก็ตะไคร้กับใบมะกรูด เดี๋ยวเอานี่ลงใส่หม้อไปก่อนพี่น้อง
เอาอันนี้เอาไปต้มก่อนบ่
อืมต้มซะก่อนแล้วเอาไปตำมันจะหอม
โอ้ บ่บ่ทันได้เดือดคักตัวนี้น้ำ
รสหยัง
รถส่งของแล้วมั้ง
อ่ะใส่เกลือลงไปจักหน่อย
เกลืออ๋อสิเครื่องนี่ต้มไว้เลย
อืมต้มไปเลย
ต้มใส่กันเบิดทุกอันเลยตัวนี้
ตะไคร้ ตะไคร้ใบมะกรูด
มันยังอันกองกองเอามาตำบ่
บัดนี้เราก็อืมอืมหัวกระชาย พริกแห้งมักเผ็ดบ่ ตายบ่เอาเรื่องบ่
โอ้ มันสิเผ็ดเผ็ดด้วยน้ำยาป่าบ่
ยาป่า
โอ้
ตายบ่เอาเรื่องพี่น้องเพิ่นว่า
เอาลง
ข่า
อ๋อคือบ่เทใส่โลดซั่น จวดโลด ปลาเบิดโลด
หอมแดง
โอ้ยป๊าดเป็นตาเผ็ดอีหลีตัวนี้น่ะ ว่าก็อย่าอย่าตำอย่าตำเบิดเด้อล่ะเพื่อผู้ผู้บ่กินเผ็ดแหม
ว่าตายบ่เอาเรื่อง อ่ะเดี๋ยวให้น้ำเดือดจักหน่อยสิเอาปลามาลงต้มจ้ะ
มื้อนี้ปิดกล้วยไว้ลืมกินพุ่น นี่อันนี้ลูกชิ้นปลากายเพิ่นเฮ็ดไว้ครับ โอ้ได้หลายอยู่ตัวนี้เนาะขนาดเฮ็ดตัวเดียวบ่นี่
บ่ยังอีกอยู่ในตู้
โอ้บ่
ยังอีกอยู่
ตัวตัวนี้บ่ทันได้ใส่เบิดบ่นี่บ่ทันได้เฮ็ดเบิด
บ่ ในตู้ยังอีกถุงหนึ่ง
ป๊าด ลูกชิ้นปลากายครับตัวได้มื้อก่อนนั่นครับ ยังอีกถุงหนึ่งว่าซั่นนะเต็มชามบักใหญ่เลยครับ เพิ่นเฮ็ดเป็นอั่น นวดไว้นุ่มๆนุ่มๆแล้วก็ เอาไปเฮ็ดต้มใส่น้ำร้อนเนาะคือเฮ็ดลูกชิ้นน่ะเนาะ
แม่นจ้ะ
เฮ็ดสุกไว้ใส่ตู้เย็นไว้ครับบัดนี้มาเฮ็ดขนมน้ำยาขนมจีน เอ้ายังมาท่าเบิ่งเด้อครับบาดทีนี้ ตอนต่อไปอิหยังต้มปลานิลบ่
อืมน้ำเดือดจะเอาปลานิลมาลงต้ม
ปลานิลตัวหนึ่งปลานิลเป็นปลานิลตลาดดอกครับนี่มันปลานิลหาดอก บ่ถูกเบ็ดจักเทื่อปลานิลปานถูกแต่ปลาตองนี่แหละ
หม้อเดือดแล้วพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันอ่ะเดือดแล้วบัดนี้ เดี๋ยวใส่น้ำปลาแดกจักหน่อยก็ได้จ้ะ ใส่น้ำปลาแดกลงไปเลย กะ ปลานิลลงมาต้มจ้ะ เดี๋ยว ถ้าต้มปลาสุกก่อนเด้อจ้าบัดนี้จั่งสิเอาขึ้นมาตำจ้ะ
หม้อเดือดแล้วบ่ ปลาไก่เปื่อยแล้วตัวนี้มั้ย น่ะ บูบๆๆๆน่ะใกล้ใกล้ได้การแล้วบ่นี่
จักหน่อย จักหน่อยจั่งสิตำง่าย
ไป ไปธุระกลับมาสิพอดีบ่
ฮ้วย ก็สิเปื่อยก่อนล่ะเนาะ คันอ้ายไปโดน
เออเฮ็ดเฮ็ดท่าโลดเดี๋ยวไปธุระกลับมาพอดีได้กินแล้วเนาะ
พอดีจ้ะ
เดี๋ยวไปธุระจักคราวก่อน
โอ้ เปื่อยแล้วจ้าบัดนี้ เดี๋ยวสิตัก เอาปลากับเอาเครื่องมันไปตำก่อนเด้อจ้าบัดนี้ อยู่ผู้เดียว เทิงเฝ้าไก่เทิง ไปไล่ไก่มากินข้าว <laughs> จ้าพี่น้องบัดนี้สิเอาเครื่องขึ้นมาตำเลยจ้า นี่ล่ะมีกระชาย หัวหอมแดงนี่ล่ะจ้า แล้วก็กระเทียมที่เอาลงไปต้มในหม้อน้ำปลานั่นล่ะจ้า บัดนี้สิเอาขึ้นมาตำให้มันละเอียด ก็บ่ได้เอาละเอียดคักดอกพี่น้อง เอาพอหยาบหยาบจักหน่อย ผู้ลางคนเพิ่นมักละเอียดเพิ่นก็เอาไปปั่นจ้ะ แต่ว่าอันนี้สิตำเอาดอก เพราะแม่น้ำขิงนี่มักแบบสูตรตำหลายกว่าจ้ะ เดี๋ยว อั่น แม่น้ำขิงตำให้มันละเอียดก่อนเด้อจ้า พอตำอันนี้มันละเอียดแล้วก็จั่งสิเอาเนื้อปลาที่เราแกะไว้นี่ล่ะจ้ะ เนื้อปลาตำใส่นำกันเลยจ้ะ แต่ว่าเดี๋ยวตำเครื่องให้มันละเอียดก่อน อยู่ผู้เดียวบัดนี้ก็สิเคืองๆจักหน่อยจ้ะ <laughs> ไอ้มนต์เลาบ่อยู่เพิ่นไปธุระจ้ะ ก็เลยเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นไว้ท่าเพิ่น หลังจากตำเครื่อง อั่น เสร็จแล้วบัดนี้ก็เอาเนื้อปลาลงตำใส่นำกันเลยเด้อจ้า เอาเนื้อปลาลงตำใส่นำกันเลยจ้ะ ตำจนว่าเนื้อปลามันละเอียดจ้ะ อ่ะ เดี๋ยว อั่น แม่น้ำขิงตำเนื้อปลาก่อนเด้อจ้ะ ให้มันละเอียดจักหน่อยก่อน จ้า หลังจากตำเครื่องเสร็จแล้วบัดนี้ก็สิมาคั้งหม้อเด้อพี่น้อง หม้อที่ต้ม ที่เราต้มปลาทีแรกนั่นล่ะจ้ะ อันนี้คือ อั่น เติมน้ำเข้าไปจักหน่อยล่ะจ้ะ ผู้ใดมักน้ำน้อยน้ำหลายก็เติมตามใจชอบเลยเด้อ อันนี้ก็สิเอาเครื่องลงหม้อจ้ะ เครื่องที่เราตำไว้ นี่คือเนื้อปลากับเครื่องมันที่เราตำใส่กันน่ะจ้ะ อึ๊บ โอ้ <laughs> มันเป็นน้ำยาป่าจ้ะ มื้อนี้สิบ่ค่อยเฮ็ดเผ็ดกะด้อ เพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นกินนำจ้ะ เพิ่นสิกินบ่ได้ บัดนี้สิปรุงเด้อจ้าบัดนี้ ใส่อันนี้ผงนัวแม่พาแซ่บ ไปจักสองช้อนน้อยจ้ะ แล้วก็เติมน้ำปลาแดกจักหน่อย เพราะว่าน้ำปลาแดกแม่น้ำขิงใส่ตอนที่เราต้มมันลงไปแล้วจ้ะรอบหนึ่ง ต้มปลาน่ะจ้ะ อันนี้ก็ใส่อีกจักสองทัพพีจ้ะ เพราะว่าเราเติมน้ำเข้าไปอีก เดี๋ยวน้ำปลาสิบ่ทันใส่จ้ะ ถ้าชิมเบิ่งก่อน คันมันจางจั่งสิเติมน้ำปลาจ้ะ เพราะว่าย้านมันเค็ม เพราะเราใส่น้ำปลาแดกกับเกลือไปแล้ว เดี๋ยวท่าให้หม้อเดือดอีกจักหน่อยสิมาเอา อั่น ลูกชิ้นลงเด้อจ้าบัดนี้ ปิดฝาหม้อไว้ก่อน โอ้ อายห่วยๆหอมคักเลยพี่น้อง บัดนี้สิมาเติมอันนี้เด้อจ้าบัดนี้ สิใส่ อั่น ตีนไก่นำจักหน่อยจ้ะ ตีนไก่อันนี้คือเราต้มเปื่อยแล้วจ้ะ แล้วก็ใส่ลูกชิ้นปลาจ้ะ ลูกชิ้นปลากรายที่ อั่น แม่น้ำขิงเฮ็ดไว้ล่ะจ้ะ เดี๋ยว น้ำมันกระเด็นใส่จ้ะ เดี๋ยว มือหนึ่งไปถือกล้อง <laughs> เดี๋ยวให้หม้อมันฟดเดือดขึ้นอีกจักคราวจ้ะ แล้วก็สิชิมแล้วก็สิเติมผักเลยจ้ะ หม้อบักใหญ่เด้อพี่น้อง ถ้ามากินนำกันเด้อ เฮ็ดเพื่อพี่เพื่อน้องนำจ้ะ หม้อบักใหญ่เลย ย่าปางไปทางใดน้อย่าปาง ถามกินนำกันเด้อย่าปางเอ้ย โอ้ย ลืมใส่ อั่น แนวแซ่บอันหนึ่งพี่น้อง ลืมใส่บักพริก พริกขั่วจ้ะ ใส่พริกขั่ว พริก อั่น นี่ล่ะจ้ะ พริกดิบเรานี่ล่ะ แต่ว่าเอามาคั่วจั่งเอามาใส่ เดี๋ยวชิมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง อืม พอดีเลยจ้ะ เดี๋ยวบัดนี้สิเติมผักเลยเด้อบัดนี้ เติมผักลงไปเลย นี่ล่ะจ้ะ ผักหอมกับใบมะกรูดฉีกนี่ล่ะจ้ะ หม้อบักใหญ่พี่น้อง ถ้ามากินนำกันเด้อจ้ามื้อนี้ ให้ผักสุกจักหน่อยก็ปรุงลงแล้วจ้าบัดนี้ เดี๋ยวท่าให้มนตรีมาก่อนเด้อจ้า จั่งท่ามากินนำกัน กล้องอาจ อาจสิสั่นจักหน่อยเด้อจ้า เทิงมือหนึ่ง อั่น เฮ็ดแนวกิน เทิงมือหนึ่งจับกล้องจ้า บ่ได้อยู่ผู้เดียว ไอ้มนต์เพิ่นฟ้าวไปธุระด่วน หม้อบักใหญ่พี่น้องบัดนี้ เอ้ย กลิ่นหอมบักคักเลย น้ำยาป่าจ้า น้ำยาป่าใส่ตีนไก่ แล้วก็ลูกชิ้นปลากรายจ้า ปลากรายก็ อั่น ปลาอ้ายมนต์เพิ่นได้มานั่นล่ะจ้า แม่น้ำขิงเฮ็ดลูกชิ้นไว้จ้า ผักกับบุฟเฟต์เลยพี่น้องมื้อนี้ ผักกับหลายอย่างจ้ะ บักถั่ว กะหล่ำ ถั่วงอกจ้ะ อันนี้เป็นถั่วพูจ้ะ แล้วก็ใบโหระพาจ้ะ อ่ะ ถ้ามากินนำกันเด้อจ้าบัดนี้
กินขนมจีนครับ
โอ้ย มาเด้อพี่น้องเลย
โอ้โหคักเลยมันน้ำยาอิหยังก็เพิ่นเอิ้นนี่
น้ำยาป่าปู
อืม
น้ำยาป่า
ใส่
ตีนไก่ ลูกชิ้นปลากราย
เวลาเฮาก็ดีแต่พอดีเฮ็ดแล้วเฮาก็มาพอดี
โอ้ ผู้เห็นแล้วเทิงเลี้ยเที่ยว อั่น แล่นไก่
มันไม่ตั้งนาฬิกาใส่ไว้มาแต่แม่
แล่นไล่ไก่
อืม แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
โอ้เบิ่งลูกชิ้นอันนี้ก็น่า โอ้ยบ่ต้องยอม
มันคือปลาเมื่อนั้นมัน
แม่นลูกชิ้นปลาไก่แล้วครับ
จ้า กินปลากรายละยานี่
ยาไปสุก
เอามีตีนไก่ โอ้อันนี้บ่เน้นเส้นครับนี่เน้นน้ำอืมเป็นจังไง
อร่อยดี
แซ่บอยู่
เอามามากินมาละ
เออ ช่วยสุดๆ
ไอ้บ่ใส่ถ้วยเนาะ มันใส่น้ำได้หลาย
ไปเลยก็เกียวลูก เกียวใส่หอดหมอหุงเขาวกินก๋วยเตี๋ยว
อืมแซ่บบ่ตัวล่ะ
แซ่บบ่
ชิมเส้นบ้างไงเส้นขอบคุณบ้านมะขาวบ่เนี่ย
ผสมกับ
เออมากินข้าวแยกได้
เขากล้อง
อืม แซ่บครับโอ้ฝีมือแต่การอยู่มันพอเปิดร้านแล้วบ่ อืม ตีนไก่ต้มเปื่อยดีเลย
เออตำข้าวขายตลาด
ตักไปให้ยาทำเลยมันบ่
เปิดร้าน
ตักไว้แล้ว
ขาย ขนมจีนเนาะ
ให้แม่ให้พึ่ง
อืมจับอยู่
อ่าพี่น้องมา
เฮ้ยเบิ่งปูหำพี่น้องบ่นะทำบักใหญ่บัดนี้
ทำใหญ่แขนเด้อ
โอ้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 
มากินน้ำกันเด้อเนี่ย
อืมแซ่บพี่น้องแซ่บ
มัก มักผักหลายๆดอก
นี่ครับ
มาครับมาบัด โอ้นี่บ่เห็นลูกโดด ลูกโดดใส่ก็ได้
ลูกโดดใส่หลายอยู่เด้
ยายคำเอ้ยยายคำเอ้ยมื้อเช้านะ
อืม
อืม
ล่วง
ตักอะไร
ทั้งกินทั้งช้อนทั้งกินทั้งช้อนเนี่ยบัดนี้
อืมแซ่บเนาะ
แต่ร้านร้านจนหลุดมือ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องสุหมองสุบอลในเด้อครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มนตรีน้อยร้อยโลกับพรานหำในเด้อครับผม ยังพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ว่าสิพากันไปหาใส่บ่วงอยู่จังหน่อยนี่ มันยังตะเว้นอยู่ ครับ สวัสดีครับผม
นี่ครับ
สวัสดีครับ
มามาพี่น้องเอ้ยแซ่บ
มามา
โอ้ย